วันนี้มาแบบยังไม่ได้เซ็ตผมใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะพาทุกคนมาดูประสิทธิภาพของแปรงหวีผมที่เราอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ บอกเลยว่าเราใช้มานานมากๆสักพักนึงแล้วนะคะ จนรู้ว่าเขาดีไม่ดียังไง แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ หลายๆคนน่าจะพอคุ้นตากับแปรงหวีผมของ YAO หรือว่าออกเสียงว่าเหยานั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีหลายรุ่นมากๆ แล้วก็รุ่นที่เราใช้คือเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ก็คือ YAO Moving Square Brush นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากๆสำหรับรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ผมยาวแล้วก็ผมพันกันมากนะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำสีผมแล้วก็มีการยืดผมมาก่อน รวมถึงเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องม้วนผมอัตโนมัติ ซึ่งเราเนี่ยชอบม้วนผมมากๆ ก็ทำให้ผมมันมีความแห้งแล้วก็มีความพันกันอยู่นะ แปรงหวีผมก็จะมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงก็คือ เวลาหวีมาแล้วเนี่ยเส้นผมหลุดติดแปรงหวีผมเยอะมาก ทั้งที่ก็พยายามเปลี่ยนแชมพูแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมต่างๆที่ดีมากๆแล้วนะคะทุกคน แต่ผมก็ยังหลุดร่วงอยู่ แต่ว่าตั้งแต่เรามาลองเปลี่ยนแปรงหวีผมเป็นเหยาหรือว่า YAO เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เส้นผมขาดหลุดร่วงน้อยลงมากๆ ซึ่งมันจะมีมากสุดแค่1หรือ2เส้นที่ติดมากับแปรงหวีผมชิ้นนี้นะ มัน work มากๆ ใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงอยู่ แนะนำเลยค่ะ ตัวแปรงหวีผมมีน้ำหนักเบามาก แล้วก็เขาทำในลักษณะที่มีสีคล้ายกับไม้ แต่ว่าจริงๆเขาไม่ใช่ไม้นะคะ เป็นแค่สีที่มีความเสมือนไม้เท่านั้นเอง แต่ก็ดูเนียนตามากเลยนะ ตัวด้ามจับก็คือถนัดมือมากนะคะ สามารถจับได้แบบไม่มีน้ำหนักที่ทำให้เราเมื่อยมือในเวลาที่เราหวีผมเลยค่ะทุกคน นี่หวีให้ดูสดๆกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนจะเห็นไหมว่าเวลาหวีแล้วอะค่ะ เขาจะมีความโค้งรับกับหนังศีรษะด้วยนะให้ดูความโค้งแบบนี้นะ มีความโค้งอยู่แบบนี้เลยนะคะ อาจจะเห็นสภาพเยินเล็กน้อย เพราะว่าใช้จริงจังมาก ให้ดูนะคะ มีความโค้งแบบนี้เลย แล้วก็ซี่หวีของเขาจะมีความห่างที่พอดีมาก แล้วก็มีความสม่ำเสมอ ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มเล็กๆ จะช่วยในการนวด แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของหนังศีรษะ ก็ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ด้วย พอหนังศีรษะของเรามีการไหลเวียนที่ดี ก็ทำให้เส้นผมของเรามีสุขภาพดี แล้วก็มีความเงางามมากขึ้นด้วยนะคะ ตรงตัวแปรงตรงนี้เขาจะเป็นไนลอนนะทุกคน เห็นไหมมี curve ที่แบบดีมาก แล้วก็นี่คือตั้งแต่ได้มาเราใช้มาหลายเดือนเกือบๆปีแล้วนะคะ ก็คือไม่มีสิ่งสกปรกค้างอยู่ในนี้เลย เขาสามารถช่วยลดการสะสมของคราบแบคทีเรียต่างๆได้ด้วยนะ แล้วก็ลดการสะสมของเชื้อโรค ซึ่งอันนี้ work มากปังมากๆเลยค่ะ พอลองหวีแล้วนะทุกคนจะเห็นว่าเส้นผมอะค่ะจะมีความเรียบตรงแล้วก็เงางามมากขึ้นนะ มันช่วยได้จริงๆแหละเห็นไหมคะเส้นผมมันเรียงเส้นกันสวยงามมาก แต่อันนี้ผมของเราจะเป็นผมที่ค่อนข้างหยักศกแล้วก็น้ำยายืดผมก็น่าจะเริ่มแบบเสื่อมไปแล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าเส้นผมก็จะมีลอนของความหยักศกอยู่แต่ว่าเวลาที่เราใช้หวีตัวนี้เขาก็จะช่วยให้ผมมีความเรียบรื่นมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราชอบที่เขาไม่กระชากเส้นผมนะถึงแม้ว่าเส้นผมตรงปลายผมอาจจะมีความแตกปลายหรือว่าแห้งเสียแต่เขาไม่กระชากเส้นผมของเราให้เรารู้สึกเจ็บจี๊ดหนังศีรษะเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยชอบมากๆสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผมเขามีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะทุกคนลองเลือกดูให้เหมาะกับสภาพผมของตัวเองนะคะส่วนราคาก็อาจจะแรงนิดนึงแต่คุ้มค่ามากๆโดยเฉพาะถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นก็จะมีลดแบบจุกๆกันไปเลยค่ะลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้นะสามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ลองเข้าไปดูกันนะคะทุกคน เวลาหวีแล้วเนี่ยผมนุ่มลื่นมากจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าเขาจะมีความที่จะช่วยบำรุงผมของเราไปในตัวด้วยนะอย่างที่เราบอกว่าเขาเนี่ยมีปุ่มที่ใช้สำหรับในการนวดหนังศีรษะของเรานะคะเห็นไหมเป็นแบบโค้งรับกับหนังศีรษะพอดิบพอดีแล้วก็สามารถควบคุมทิศทางได้ง่ายนะจัดทรงผมได้ง่ายด้วยแล้วก็สำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบทำผมลอนนะคะทุกคนสามารถใช้แปรงหวีผมอันนี้ในการหวีเพื่อที่จะทำให้ลอนผมของเรามันดูเป็นธรรมชาตินุ่มฟูสวยมากขึ้นซึ่งเราเคยได้ใช้หวีตัวนี้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วไปย้อนดูได้เลยนะคะกับเครื่องม้วนผม Vivid and Vogue ซึ่งมัน work มากมันทำให้ผมมีความเงาเรียบรื่นแล้วก็มีการกระจายตัวของลอนผมทำให้ลอนผมมันไม่ดูจับตัวเป็นก้อนแต่ว่าได้ volume ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ทำให้ลอนมันคลายตัวมากขึ้นด้วยนะคะ work มากๆค่ะและสิ่งที่เราชอบมากๆก็คือระหว่างวันนะทุกคนเส้นผมมาพันกันน้อยลงมากแทบจะไม่ต้องมาแบบหวีผมจัดทรงผมใหม่เลยนะคะเพราะว่าเนี้ยเขาช่วยให้เส้นผมมันแบบตรงสวยอยู่เกือบตลอดทั้งวันเลยนะถ้าเทียบกับแปรงหวีผมปกติที่เคยใช้มาค่ะยิ่งหวีก็ยิ่งมีความเงาสวยแนะนำมากๆเลยทุกคนถ้าใครสนใจอยู่นะคะลองเข้าไปดูได้เลยนะน้ำหนักเบามากแล้วก็จับถนัดมือมากๆสามารถเซตทรงผมให้งุ้มเข้ามาได้ด้วยนะแต่ว่าเวลาที่เราเซตทรงผมให้งุ้มเข้ามาค่ะก็ต้องเป็นผมที่ค่อนข้างหมาดแล้วก็ใช้ควบคู่กับไดร์เป่าผมก็ทำให้จัดทรงผมที่ง่ายขึ้นได้ผมตรงสวยเงางามดูมีสุขภาพดี มากๆเลยนะคะ เส้นผมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยดึงดูดเสน่ห์ให้กับเรานะคะ การมีเส้นผมที่ดูสวยสุขภาพดีพริ้วแล้วก็เล่นแสงเนี่ยก็ช่วยให้เราดูดีขึ้นได้ เรียกได้ว่าช่วยเสริมบุคลิกให้เรานั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจแปรงหวีผมอันนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้เลย หรือว่าในช่องทางออนไลน์ที่เราแนะนำไปแล้วนะ แล้วก็ใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็เอามาพูดคุยกันได้นะคะ ชอบไม่ชอบเป็นยังไงเอามาแนะนำกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ที่เราจะเอามาเล่าให้คนได้ฟังกันค่ะ บ๊ายบาย